มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม แอดมินจะชวนทุกท่านไปชมบ้านของนักแสดงอาวุโส อาโยทัศวรรณเสนีวงศ์ปรับตัวให้เข้ากับยุคทำคอนเทนต์กับเพื่อนรักสุดปังเล่าเรื่องรักแรกและรักสุดท้าย พร้อมเผยเหตุเลิกกับพระเอกในตำนานสรพงษ์ชาตรีทั้งที่ไม่เคยทะเลาะกันเลย สำหรับอาโยทัศวรรณแจ้งเกิดในหนังเรื่องแม่อายสะอื้นตอนนั้นหนังได้เงินล้าน คนดูทะลักลงมาที่ถนนหน้าโรงหนังเพชรรามา มีงานหนังเล่นเกือบ100เรื่อง ส่วนละครนั้นน่าจะ200กว่าเรื่อง อาโยเผยว่าฉายาลูกเป็ดขี้เรได้มาเพราะเกิดผิดยุคด้วยความที่หุ่นของเราเป็นหุ่นของเด็กสมัยนี้ ยุคนั้นจะต้องมีอกเอวสะโพก มีเนื้อมีหนัง แต่อาโยผอมสูงเพรียว แล้วก็ไม่ชอบแต่งหน้าจัดแต่ยุคนั้นต้องแต่งหน้าเยอะๆ ใส่ขนตาสองชั้น ปัจจุบันนี้อาโยได้หันมาเล่นโซเชียลเช่นกัน มีเพื่อนรักที่รักกันมาอย่างยาวนาน เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน หรือเรียกกันว่าสามสาวพันปี มีอาโยทัศวรรณ อาดวงดาวจารุจินดา และแม่อีทดวงใจหทัยการ ทำคอนเทนต์ลงโซเชียล ปรับตัวหลังเจอวิกฤตละครไทย เข้าสู่วงการติ๊กต็อกแบบเต็มตัว แม้จะอายุมากขึ้น แต่ก็พร้อมปรับตัวให้ทันยุคทันสมัยตลอดเวลา และยังกลายเป็นขวัญใจเด็ก Gen Z อีกด้วยอาโยเผยเรื่องการทำคอนเทนต์ว่าก็สนุกดีนะคะ วัยนี้ได้มาทำอย่างนู้นอย่างนี้แบบเด็กๆยุคนี้เขาทำกัน เราสามคนก็รู้สึกว่าเรามีคุณค่านะ เมื่อถามว่าปรับตัวกันยังไงบ้าง แม่อีตอบว่าไม่ต้องปรับเลย ทุกอย่างที่แม่พูดแม่ไป หรือแม้แต่รอยยิ้มทุกอย่างมันมาจากใจ เพราะฉะนั้นไม่ต้องปรับเลย เหมือนเราเป็นนักแสดงยุคก่อนๆ แล้วพอเรามาทำในสิ่งที่เด็กรุ่นนี้ทำและพูดต่อว่ามันก็ดีใจที่เจนซีเขาต้อนรับพวกเรา และพวกเราก็พร้อมจะเป็นรุ่นน้องเดินตามเจนซี ส่วนอาดวงดาวเผยเรื่องแนวคอนเทนต์ว่าก็เป็นชีวิตประจำวันไม่ได้มีอะไร ก็คือเวลาเราไปด้วยกัน ไปกินอะไรกัน ไปซื้อของไปอะไรอย่างนี้ธรรมดาธรรมดานี่แหละค่ะ หรือส่วนของตัวเองก็คือกินข้าวออกกำลังกายใช้ชีวิตปกติ แต่บังเอิญเหมือนวิถีที่เราทำหรืออาหารที่เรากินอาจจะถูกใจเด็กๆที่ดูอยู่พอดี ก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนที่ไม่ชอบกินผักมาดู จริงๆกินผักดีนะคะ มีประโยชน์ที่จริงไม่ได้คิดจะสอนหรือไม่คิดจะอะไรเลย เพียงแต่เรานำเสนอความจริงที่มันเป็นไปในชีวิตของเราสามคนปกติปกตินี่แหละค่ะ แต่เผอิญไปถูกใจและอย่างที่ดวงใจบอกขอบคุณมากที่เด็กรุ่นใหม่เปิดใจและเปิดรับเด็กรุ่นใหญ่ และอาโยก็พูดเสริมด้วยว่าเขาวิ่งมาขอถ่ายรูปด้วยนะ เราจะเห็นอาโยใน TikTok Mom and Me Story นำเสนอการใช้ชีวิตของอาโยและขวัญพิมพ์อัปสรลูกสาวของอาโยกับพระเอกตลอดกาลสรพงษ์ชาตรีได้เผยคลิปพาชมสวนของพ่อสรพงษ์สอยมะม่วงมีข้อความว่าครั้งแรกก็ว้าวละฮ่าฮ่าแฮชแท็กพาเข้าสวนพ่อสรพงษ์แฮชแท็กน้ำปลาหวานมาค่ะแฮชแท็กสอยมะม่วงยังไงให้น่ารักนอกจากนี้ยังเผยธุรกิจใหม่ในชื่อครัวชั้นเอกที่เปิดให้แฟนๆได้ลิ้มลองรสมือระดับคุณภาพด้วย วันนี้แอดมินจะชวนทุกท่านไปชมบ้านหลังงามของอาโยกันค่ะ สำหรับบ้านของอาโยบรรยากาศดูอบอุ่นอาศัยอยู่ที่นี่มานานเกือบ 20 ปีแล้วไม่นานมานี้เพิ่งได้ทำบุญบ้านไปโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมมีข้อความว่าทำบุญบ้านแบบเรียบง่ายอยู่บ้านนี้อย่างมีความสุขมา 20 ปีแล้วรู้สึกว่าควรจะทำบุญบ้านอีกสักครั้ง ส่วนรอบๆบ้านได้รับการตกแต่งออกแบบแบบพิถีพิถันเป็นสไตล์คอตเทจซึ่งเป็นอีกสไตล์หนึ่งที่นักออกแบบถนัดนอกจากสวนสไตล์นีโอคลาสสิกมีความร่มรื่นของพันไม้นานาพันธุ์รายล้อมเป็นการออกแบบจากนักออกแบบตกแต่งสวนที่ออกแบบสวนให้กับซุปเปอร์สตาร์ชื่อดังมาแล้วมากมายทั้งสวนในบ้านของอัมพัชราภาชมพู่อารยา เดิมทางเดินเข้าหน้าบ้านเป็นแค่ terrace ธรรมดาแต่ขวัญพิมพ์อัปสรลูกสาวของอาโยได้ต่อเติมให้กลายเป็นห้องกระจกที่เรียกว่าห้องอเนกประสงค์สำราญเพื่อความสวยโล่งและมีพื้นที่ใช้สอยเพิ่มขึ้นอีกมากมาย ส่วนพวกของตกแต่งบ้านต่างๆมีรูปวาดและงานเย็บปักถักร้อยที่อาโยเป็นคนทำขึ้นมาเองทั้งหมดรวมถึงมีรูปถ่ายสมัยสาวๆประดับตกแต่งเอาไว้มากมายด้วย ห้องนอนของอาโยใช้เป็นโทนสีม่วงเพราะเป็นสีที่ชอบและสวยงามด้วยภายในห้องมีห้องแต่งตัวขนาดใหญ่มากและห้องน้ำในตัว ภายในบ้านนั้นสะท้อนความเป็นตัวตนของอาโยอย่างแท้จริงมีงานอดิเรกคือถักโครเชต์เพ้นเก้าอี้ไปจนถึงวาดภาพด้วยฝีมือระดับชั้นครูและมีเก้าอี้100 ปีที่อดีตพระเอกตลอดกาลอย่างสรพงษ์ชาตรีเคยนั่งด้วย ขวัญพิมพ์อัปสรลูกสาวของอาโยกับพระเอกตลอดกาลสรพงษ์ชาตรีได้เปิดบ้านเป็นบริษัททำละครและโรงเรียนสอนการแสดงเธอเป็นผู้จัดละครโดยทำบริษัทผลิตละครชื่อบริษัท First Class Entertainment ซึ่งที่ผ่านมาผลิตละครรีเมคเรื่องแม่อายสะอื้นและหลงเงาจันทร์ใช้บ้านเปิดเป็นบริษัทผลิตละครและโรงเรียนสอนการแสดงให้กับผู้ที่สนใจ อาโยเคยเปิดใจกับรายการคุยแซบโชว์เล่าถึงอดีตคนเคยรักว่าเป็นรักแรก รักเดียว และรักสุดท้ายของชีวิต พร้อมแจ้งเหตุแยกทางไม่ใช่เป็นฝ่ายที่ถูกทิ้ง แต่เป็นฝ่ายถอยออกมาเอง เมื่อถามถึงเรื่องความรักสมัยก่อนกับอดีตคนคุ้นเคย อย่างอาเอกสรพงษ์ว่าความรักครั้งนี้ถือเป็นความรักครั้งแรก ครั้งเดียว และครั้งสุดท้ายในชีวิตจริงหรอ อาโยตอบว่าจริง ไม่เคยค่ะ ไม่เคยในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าไม่มีคนมาจีบนะ อาโยไม่เคยเป็นแฟนใคร เป็นคนรักคนยากนะ ตอนวัยรุ่นก็มีเพื่อนๆมาชอบมาจีบ แต่เราไม่ได้ให้ความสำคัญว่าเป็นแฟนกันกับเธอ ก็รู้ว่าชอบฉัน แต่เป็นเพื่อนกัน เมื่อถามว่าแต่เขาก็สามารถทำลายกำแพงหัวใจได้ อาโยเผยว่าแม้มันก็ต้องมีบ้างนะ มันเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆ ตอนนั้นเราบาดเจ็บในกองถ่าย เขาเป็นคนเดียวที่รู้ว่าเราเจ็บเยอะ แล้วพาไปหาหมอ และเล่าเกี่ยวกับชีวิตรักที่ไม่สบายเหมือนสมัยนี้ว่าเปิดเผยไม่ได้ ต้องปิดบังซ่อนเร้น ไม่ว่าพระเอกนางเอกคนไหนมีครอบครัว เรตติ้งตกทันที ไม่ถึงกับไม่มีงาน แต่ของอาโยคือยุคปลายๆแล้วนะ ถามว่าตอนนั้นแอบคบกันยังไง ก็เจอกันในกองถ่ายก็เฉยๆ เวลาอยู่ในกองก็สบายๆได้ เพราะเวลากินข้าวก็กินด้วยกันหมดเลย ถามว่ากองถ่ายรู้ไหม รู้ และนักข่าวบางคนก็เป็นเพื่อนกัน เรื่องส่วนตัวถ้าเขารู้ว่าเราไม่เปิดเผย เขาก็ไม่เขียนนะ เมื่อถามว่าแล้วอะไรทำให้ตกลงปลงใจว่าคนนี้แหละ อาโยตอบว่าท้องไง พร้อมหัวเราะ เป็นข่าวดังมาก มันไม่ได้ประกาศ คือมีคนรู้โดยที่เรายังไม่รู้เลยอ่ะ เขาเดาออก เพราะเราไม่ค่อยสบาย คือแพ้ท้อง แต่เราไม่รู้ว่าท้อง แล้วก็มีสื่อเดาว่าสงสัยจะท้อง เราถูกสะกดรอยตามเป็นแถว ถามว่าต้องตั้งโต๊ะแถลงข่าวไหม ไม่ต้องตั้งโต๊ะหรอกค่ะ เขาตั้งให้เราเสร็จแล้ว พยายามกดออดเคาะบ้าน เมื่อถามว่ามีผลกับการงานเรตติ้งไหม อาโยตอบว่าจริงๆแฟนๆเขาก็จับคู่ให้กันอยู่แล้ว เขาก็อยากให้เป็นแฟนกัน ก็มีคนสมหวังเยอะ เรื่องลูกสาวตั้งแต่ข่าวท้องจนคลอด เขาติดตามมาตลอด ไปสอบเข้าอะไรได้ ทุกคนก็ติดตาม ยิ่งเขาสอบติดจุฬาออกทีวีไม่รู้กี่รายการเลยค่ะ เมื่อถามว่าตอนนั้นไม่มีการแต่งงานเพราะอะไร อาโยตอบว่าไม่มี แต่งไปทำไม พร้อมหัวเราะ ก็ไม่ต้องแต่ง ท้องแล้วจะแต่งทำไม มันเปลือง ก็เฉยๆนะ จนถึงตอนนี้ก็ไม่อยากจัดงานแต่งงาน มีความรู้สึกว่าถ้าจะแต่งแค่เล็กๆพอ หรือรับรู้กันในญาติ แต่งงานใหญ่โตมโหฬาร ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ แต่อันนี้แล้วแต่สถานการณ์ของแต่ละคู่ด้วยนะ อย่าคิดเหมือนอาโยทุกคู่ และพูดถึงคนรักเก่าอีกว่า เขาก็น่ารักในแนวของเขา มันเป็นสิ่งที่เราชอบ แค่นี้พอแล้ว เป็นธรรมดา ไม่หวานมากเกินไปจนเลี่ยน ไม่ธรรมดามากจนเรารู้สึก เฮ้ย อะไร ไม่มีเลยหรอ กำลังดี บางทีเขาก็จะซื้อให้ แต่อาโยไม่เอา บางทีให้มาไม่ถึงมือก็มี เมื่อถามว่าถึงไม่ได้เป็นแฟนแล้ว แต่ยังไปมาหาสู่ไหม อาโยตอบว่าไม่ได้ไปมาหาสู่ แต่เรื่องงานร่วมงานกันได้ ไม่ได้เป็นศัตรูกัน ไม่เคยทะเลาะกันเลย การที่เฟดกันไป อาโยเป็นคนถอยออกมา เพราะคิดว่ามันวุ่นวาย ความสงบมันน้อย ความสุขมันก็น้อย เพราะฉะนั้นเราก็เลือกในทางที่มันไปแล้วสงบสุขดีกว่าไหม อาโยไม่ชอบความวุ่นวายจากการแข่งแย่งชิงดี เมื่อถามว่าคือมีตัวละครเพิ่มเข้ามาในชีวิตคู่ แล้วเข้ามาวุ่นวายกับเราหรอ อาโยตอบว่ามันก็มีนะ ก็เบื่อมาก รำคาญมาก มีการสร้างเรื่องขึ้นมาบ้าง เราก็คิดว่า โห การงานไม่ทำกันหรือไง อยากได้ก็เอาไปเหอะ ถามว่าโดนบ่อยไหม ก็โดนเหมือนกัน แต่ถ้าเราจะยึดเอาไว้ มันก็เป็นเรื่อง ถามว่ามีความสุขไหม ไม่มี จิตตก เราก็จะทรุดโทรม ไม่เอา ต่อให้รักใครมากแค่ไหน ต้องรักตัวเองมากกว่า เพื่อที่จะดูแลตัวเอง เรารู้อยู่แล้วว่าเขามีคนเข้ามาเยอะ เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีปัญหา อยู่ที่เราเลือกว่าจะไปบู๊กับเขา หรือถอยออกมา ไปในทางที่เราอยู่อย่างสงบสบาย อาจจะมีเสียใจ เพราะตอนนั้นเรายังรักอยู่ แต่ตอนนี้ไม่เหลือแล้ว เมื่อถามว่าก่อนมาเป็น single mom เคยเสียใจหนักขนาดไหน อาโยตอบว่าก็เสียใจว่าทำไมมันต้องมีปัญหา ทำไมต้องอย่างนี้อย่างนี้ แล้วเราจะทำยังไง แต่อาโยไม่ปล่อยให้นาน ก็คิดว่าไม่มีประโยชน์มานั่งคร่ำครวญคิดทุกข์ร้อนในขณะที่เราเศร้าเสียใจ แล้วอีกฝ่ายเขา happy มีความสุข ไม่เอาสิเราเสียเปรียบ ถามว่าจับเข่าคุยกันไหม ไม่คุย ฉันถอยไป ต่อไปนี้อย่ามายุ่งกับฉัน ฉันเลี้ยงลูกเอง เขาเคยมางอบ้าง เราก็โอเคกลับมา แต่พอมีอีกก็เลยแบบจบนะ แต่คนคิดว่าอาโยถูกทิ้ง แต่ไม่ใช่ จริงๆ อาโยถอยออกมา พร้อมเล่าถึงในวันที่เป็น single mom ว่า อาโยเป็นคนที่ไม่ว่าจะรักใคร อาโยจะรักจริงๆ ลูกเป็นสิ่งที่อาโยรักสุดชีวิต จะเลี้ยงดูให้เวลาเขาเต็มที่ เขาไม่เคยรู้สึกขาด เพราะอาโยให้เขาเต็มที่ ไม่เคยมีคำว่าไม่มีเวลาสำหรับลูกเลย สุขหรือทุกข์มากน้อยแค่ไหน อยู่ที่ความคิดของเรา ใจของเรา ถ้าบางเรื่องความทุกข์แค่นี้ ถ้าคิดแก้ไขไม่ได้ ก็ทิ้งมันไป เอาสมองไปคิดเรื่องทำมาหากิน มีประโยชน์กว่า ถามว่าเราเคยเห็นคนของเราไปเดทกับคนอื่นไหม เห็น แต่เฉยๆ เขาก็เห็นเรานะ เขาก็ถามว่าทำไมเห็นแล้วเฉย เราก็ถามว่าแล้วจะให้ทำไง จะให้ไปหึงหวง ไม่เอา น่าเกลียด พร้อมหัวเราะ ผู้ชายเวลาอยู่ในบ้านคือสามีเรา แต่เวลาออกนอกบ้านเป็นคนอื่น ค่านิยมของผู้ชายไทย คือมีบ้านเล็กบ้านน้อย ถือเป็นเรื่องธรรมดา สังคมไม่ประณาม แต่ผู้หญิงไม่ได้เลย มีแค่2คนก็หลายดอกแล้ว เมื่อถามว่าความโสดสำหรับเรามีความสุขยังไง อาโยตอบว่ามันไม่มีเรื่องวุ่นวาย ไม่มีเรื่องหยุมหยิม ไม่มีอะไรจะทำให้เราต้องเจ็บปวดใจหรือเสียใจ เรียกว่าอาโยเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เลี้ยงลูกมาเป็นอย่างดีมีคุณภาพ บรรยากาศบ้านก็ดูอบอุ่น มีงานอดิเรก ประดับตกแต่งบ้านด้วยตัวเอง ยิ่งตอนนี้หันมาเล่นโซเชียลพร้อมกับเพื่อนๆ มีแฟนคลับเพิ่มขึ้นอีกมากมาย ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ ในครั้งต่อไป แอดมินจะชวนไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ